คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตอนที่ สิบเจ็ด ซ้อนท้ายเมียสุดหล่อ ขึ้นมาได้แล้ว ร่างสูงของเชนในชุดนักศึกษาเข้ารูป สะกดสายตาของทุกคนที่เดินผ่านไปมาณลานจอดรถใต้คอนโด สำหรับใครหลายๆคน ชุดนักศึกษามันก็เป็นเพียงแค่ชุดธรรมดาธรรมดาทั่วไปของเหล่านักศึกษา แต่พอมันได้มาอยู่บนร่างแกร่งของเชนแล้วนั้น มันกลับน่ามองแบบสุดๆ มือเรียวที่เพิ่งจะสวมถุงมือหนัง จับเข้าที่แฮนด์รถ แขนแกร่งที่พับแขนเสื้อขึ้น มาถึงข้อศอกมีเส้นเลือดปรากฏให้เห็น บ่งบอกได้ถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขน ยิ่งแผงอกหนาที่มีเสื้อนักศึกษารัดรูปทำให้เห็นหุ่นล่ำของเชน พอเลือนราง เอวสอบได้รูป มีเข็มขัดนักศึกษา พร้อมกางเกงสแลกสีดำ เนื้อผ้าดี กำลังโชว์ความสวยของขายาวแกร่ง ที่ตอนนี้กำลังคล่อมบิ๊กไบค์ลูกรักคันคู่ใจอยู่ เชนโคตรจะเท่และดูดีแบบสุดๆ จึงไม่แปลกเลยสักนิดที่ใครเดินผ่านเป็นอันต้องหยุดมอง โดยเฉพาะสาวๆนักศึกษาที่อยู่คอนโดเดียวกัน เชนบิดคันเร่งรถอยู่นานสองนาน จอนก็ยังไม่ขึ้นรถสักที มือหนาที่สวมถุงมือหนังสีดำ จึงยกมือขึ้นมาเปิดกระจกหมวกกันน็อกที่สวมอยู่ขึ้น แล้วเอี้ยวตัวหันใบหน้าหล่อมาพูดกับจอนที่กำลังยืนเก้ๆกังๆ ทำหน้างุนงงอยู่ข้างรถบิ๊กไบค์คันของเชน ไม่ยอมก้าวขาขึ้นรถสักที เอ้า จะยืนงงอีกนานไหม ขึ้นมาสิ เอ่อ จอนมองหน้าเชนด้วยสีหน้าที่ดูพิลึกชอบกล สลับกับมองที่รถบิ๊กไบค์ไปมา ให้ตายเถอะมมันอยู่ตรงไหนกันวะ แล้วเราจะขึ้นยังไงกันล่ะเนี่ย จอนพูดพึมพำกับตัวเอง ด้วยความที่เป็นคนที่ตัวเล็กอยู่แล้ว แล้วรถบิ๊กไบค์ของเชนมันก็คันใหญ่มาก เขาเคยนั่งซ้อนท้ายเชนไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นเขาจำได้ว่ามันมีที่เหยียบขึ้น แต่ตอนนี้มันกลับหายไปแล้ว มึงว่าไงนะ เอ่อ คือ มึงอย่ามางอแงนะไอ้จอน ทำหน้าอย่างกับไม่เคยซ้อนท้ายกู แต่ว่าตอนนั้นเป็นเด็กสองขวบหรือไง รีบขึ้นมาเร็ว จะว่าไปแล้วตั้งแต่สมัยเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกับจอนมาก็ไม่เคยเห็นจอนขับมอไซค์หรือนั่งซ้อนท้ายใครมาก่อนขนาดตอนหัดขับรถจักรยานจอนก็ขับล้มไม่เป็นท่าอยู่หลายครั้งจนเจ้าตัวล้มเลิกไม่หัดต่อและเมื่อกี้นี้เชนก็เพิ่งจะนึกได้ว่าหมวกกันน็อกจอนก็ยังใส่ไม่ค่อยจะเป็นจนตนต้องเป็นคนใส่ให้เชนจึงหันมาเพ่งมองจอนอีกครั้งตั้งแต่หัวจรดเท้าและสีหน้าของจอนมันก็บ่งบอกแบบนั้นจริงๆสายตาของจอนเหมือนกำลังมองหาอะไรสักอย่างอยู่ข้างรถเชนก็พอเข้าใจแล้วล่ะว่าจอนกำลังมองหาอะไรอยู่ <laughs> คุณหนูสัตว์ไม่เคยขี่มอไซค์ว่างั้น คนที่รักการซิ่งมอไซค์เป็นชีวิตจิตใจเอ่ยถามยิ้มยิ้มในใจก็รู้สึกเอ็นดูจอนในมุมที่น่ารักแบบนี้จอนเม้มปากแน่นแล้วรีบแก้ต่างในทันที ใครจะไม่เคยขี่มอไซค์วะ กู กู กูก็แค่ขึ้นไม่ถนัดเว้ย ไม่ค่อยได้ขี่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เคยขี่ป่ะ จริงๆก็ไม่เคยนั่นแหละทั้งชีวิตขับแต่รถสปอร์ตคันหรูแต่ใครมันจะไปยอมเสียฟอร์มกันเล่า <laughs> งั้นเหรอ งั้นก็รีบขึ้นมาสักที กูไม่ได้ให้มึงขับสักหน่อย เอาวะ มึงทำได้จอน ร่างเพรียวพูดให้กำลังใจตัวเอง ขึ้นมานั่งตรงนี้นะครับน้องสาว มือหนาของเชนเยี่ยวมาตบเบาะหลังแปะๆสายตาที่อมยิ้มมองมาที่จอนไม่ละสายตา ได้ทีเอาใหญ่เลยนะ คืนนี้มึงโดนจัดหนักแน่ <laughs> กลัวที่ไหนล่ะครับ เร็วขึ้นมา ได้ ขึ้นซ้อนท้ายแค่นี้จิบๆเว้ย รอนานแล้วนะครับคุณหนูจอน เชนมีความสุขสุดๆในเช้าวันนี้เขาทั้งขำทั้งสงสารแต่ก็อดแกล้งไม่ได้จึงแกล้งแซวพูดแหย่จอนเล่น กูก็กำลังจะขึ้นอยู่นี่ไงเล่า อย่าเล่นกันนักสิครับ จอนทำท่าจะก้าวขึ้นมาแต่ขาตัวเองมันสั้นกว่าเชนมากยิ่งหาที่เหยียบไม่เจอแบบนี้แล้วด้วยขาเจ้ากรรมมันก็ค่อยๆสั่นผับๆทำเอาเสียฟอร์มแบบสุดๆเชนเห็นก็ยิ้มกว้างหลุดขำเล็กๆออกมา <laughs> มึงแม่งน่ารักไว้จอน ฮะ เมื่อกี้ที่รักว่าไงนะครับ จอนชักเท้ากลับไปยังที่เดิมแล้วยิ้มแป้นหูตั้งตาเป็นประกายกับคำชมเมื่อครู่ที่ได้ยินจากปากของเชน กกูไม่ได้พูดอะไรเว้ยเร็วๆเลยจะไปไหมโรงพยาบาลอ่ะ รอบนี้กลับเป็นเชนที่เสียอาการไม่รู้ตัวว่าเมื่อกี้ตนหลุดพูดอะไรออกไป ก็ได้ก็ได้ครับ จะขึ้นแล้วนะเหยียบตรงนี้ แล้วค่อยๆก้าวขาขึ้นมา เชนเตะปลายเท้าไปที่เหยียบข้างรถให้กางออกเพราะดูทรงแล้วจอนคงไม่รู้ว่ามันมีที่เหยียบตรงนี้อยู่ครั้งก่อนที่จอนเคยขึ้นที่เหยียบมันคงกางออกอยู่แล้วเลยไม่มีปัญหาอะไร อ๋อ อยู่นี่นี่เอง ทำไมมันกลมกลืนกับรถ จนมองแทบไม่เห็นเลยล่ะเนี่ย เต็งก็ไม่บอกเขาแต่แรกล่ะครับ แบบนี้จอนขึ้นได้สบายเลยครับผม ร่างเพียวแลบลิ้น เลียวริมฝีปาก สายตาเพ่งเล็งไปที่ที่เหยียบที่เชน เพิ่งจะเตะเท้ากลางออกให้ แล้วรีบก้าวเท้าเหยียบเขย่งตัว ทิ้งน้ำหนักตัวลงที่เหยียบ ก่อนที่ขาเรียวอีกข้าง จะค่อยๆวาดยาว ก้าวหมับขึ้นมานั่งที่เบาะหลัง นั่งซ้อนท้ายรถบิ๊กไบค์นินจาลูกรัก คันของเชนได้สำเร็จ นี่ไง เต็งเห็นไหม เขาขึ้นมาได้แล้วครับ เต็งโคตรเท่เลย เขาขอบคุณนะครับ เต็งเขาเฮียอะไร เลี่ยนสัตว์ เออ ไม่เต็งโหดจังอ่ะ ดุด้วย ไอ้จอน เชนกดเสียงต่ำ ครับ ยอมแล้วครับ อย่าเล่นนิดเดียวเอง กูก็แค่อยากมีโมเมนต์หวานๆ เหมือนคู่รักหวานแหววคู่อื่นบ้างนี่นา พูดมากจริง ผีจ่อปากมาพูดไงวะ ก็ ยังไม่ทันที่จอนจะได้อ้าปากพูดประโยคต่อไป มือของจอนก็ได้สัมผัสถึงไออุ่นจากมือแกร่งของเชน ที่เอี้ยวมือมากอบกุมอย่างช้าๆ แล้วดึงแขนให้ไปกอดที่เอวของเชนเบาๆ ยิ้มหวานมีความสุขเชียวนะมึง ก็ เฮ้ย เฮ้ย จอนผวารีบคว้าเอวของเชนก่อนแน่น หลับตาปี ใจหล่นร่วงไปอยู่ตาตุ่ม โมเมนต์สุดหวานเมื่อครู่ อวสานไปในพริบตา ไอ้เชน ขับรถเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย <laughs> เชนหัวเราะอย่างมีความสุขที่ได้แกล้งจอน เมื่อกี้เขาก็แค่อยากแกล้งไอ้คนน่ารักเล่นเท่านั้นแหละ ไม่อยากตกรถ ก็ก่อนแน่นๆเข้าใจไหม เชี่ย มึงห้ามขับเร็วนะเว้ย จอนร้อง ตอนนี้มือเรียว กอดเอวเชนแน่น จนไม่รู้จะแน่นยังไงแล้ว ใบหน้าหล่อภายใต้หมวกกันน็อกซบอยู่ที่หลังของเชนไม่ยอมผละห่าง แถมยังนั่งนิ่ง ไม่ยอมขยับ เพราะกลัวตกรถ เชนยิ้มจนปวดแก้ม ผ่อนคันเร่งลง แล้วค่อยๆขับไปอย่างระมัดระวัง และพอความเร็วเริ่มลดลง และคงที่จอนถึงได้หายใจหายคอโล่ง แต่หัวใจมันกลับเต้นแรงขึ้นกว่าเดิมมาก ยิ่งแผ่นหลังกว้างของเชนมันสุดแสนจะอบอุ่น เวลาที่เชนขับรถบิ๊กไบค์แบบนี้ เชนโคตรจะเท่ และโคตรจะมีเสน่ห์ จนจอนรู้สึกเหมือนดุจต้องมน ตกอยู่ในภวังค์นี้ อยากจะกอดเชนเอาไว้แบบนี้ไปนานๆ แทบจะไม่อยากให้ถึงโรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำ แต่เวลาของความสุขมันช่างแสนสั้นเสียเหลือเกิน เมื่อผ่านไปเพียงไม่กี่อึดใจ บิ๊กไบค์คันที่ตนนั่งอยู่ ก็ค่อยๆจอดแน่นิ่ง ลงหน้าลานจอดรถ หน้าโรงพยาบาล ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สิ้นสุดการรอคอย หนังสือเสียงนิยายเรื่อง Only You เพียงนายภาคสอง มาแล้วครับผม ด้วยปมในอดีตที่ไม่อาจลืมเลือนทำให้เชนผู้ซึ่งไม่ได้ทำอะไรผิดเลยตกเป็นแพ้รับบาปกับความผิดที่ตนไม่ได้ก่อเขาถูกกลุ่มเพื่อนสนิทเพื่อนที่ซึ่งเขารักมากที่สุดทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจเคราะห์ซ้ำกรรมซัดพ่อแม่ผู้ที่ซึ่งเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งเดียวของเขายังมาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิตทั้งคู่ด้วยความที่ไม่มีญาติที่ไหนอีกแล้วและฐานะทางบ้านที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักทำให้เขาต้องต่อสู้ดิ้นรนทำงานหาเงินส่งเสียตัวเองและน้องสาวเรียนแรกๆดูเหมือนว่ากำลังจะไปได้ดีแต่ตั้งหลักได้ไม่นานก็ถูกจอนผู้ซึ่งเป็นอดีตเพื่อนรักของเขาเข้ามาตอกย้ำปมในใจที่เขาไม่ได้ทำศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายถูกจอนทำลายย่อยยับหมดสิ้นและนี่คือจุดเริ่มต้นของความแค้นที่กลายมาเป็นความผูกพันและความผูกพันนั้นมันแปลเปลี่ยนมาเป็นความรักความรักที่ไม่อาจจะถอนตัวได้ถลำลึกสุดเกินจะห้ามใจเพียงสบตาก็รู้ถึงความคิดภายในใจไม่ว่าจะมองไปทางไหนในหัวใจมันก็มีเพียงแค่นายจอห์นแอนเชนนี่เป็นเพียงเรื่องย่อบางส่วนเท่านั้นความสนุกยังรอพี่ๆท่านผู้ฟังทุกท่านอยู่แอดขอ spoil เลยว่าภาคสองนี้พระเอกของเราอย่างหมอจอนนั้นคลั่งรักเชนแฟนนักบอลสุดหล่อล่ำแบบสุดๆจัดหนักจัดเต็มทุกวันแบบไม่พักไม่ผ่อน เอ็น ซี จุกๆฟินๆกับความยาวหนังสือเสียงมากถึง สิบสองชั่วโมงสามสิบสองนาทีฟังกันยาวๆแบบครึ่งค่อนวันกันไปเลยครับโหลดได้ที่ MEB ทีเดียวเท่านั้นแอดขอบอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะตอนนี้หนังสือเสียงเรื่อง Only You เพียงนายภาคสองยอดโหลดมาแรงแบบเกินต้านทะยานขึ้นอันดับหนึ่งหนังสือเสียงขายดีรายวันโดยใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นแถมเป็นหนังสือเสียงเรื่องเดียวที่ยอดโหลดสูงที่สุดของทางเราณขณะนี้แฟนๆหนังสือเสียงห้ามพลาดนะครับเพราะนอกจากทุกท่านจะได้ฟังหนังสือเสียงแบบฟินๆแล้วเร็วๆนี้รอติดตามชมจอห์นและเชนทางจอทีวีได้เลยครับผมแอดรับประกันเลยว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนขอ spoil ไว้เพียงเท่านี้ใครที่ยังไม่โหลดรีบไปโหลดมาฟังกันได้ตอนนี้เลยครับลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะแปะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันกับแอดได้ใหม่ในนิยายเรื่องหน้านะครับขอบคุณครับ